ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเนื้อหาของ LUNA หรือ TERRA กับ XRP ด้วยกัน ผมจะมัดข่าวไว้เป็นข่าวเดียวด้วยกันนะครับ เพราะว่า ข่าวยังมีน้อยอยู่ในช่วงนี้นะครับ น่าจะต้องหลัง วันศุกร์เป็นต้นไปนะครับ หรืออาทิตย์หน้า หลัง FOMC เนี่ย ทาง ตลาดคริปโตเนี่ยน่าจะเริ่มมีการวิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้จะเข้า FOMC แล้วก็อาจจะดูหนืดๆสักหน่อย และอาจจะมีการเทของก็ได้ นะครับ ผมก็มองประมาณนี้ โอเคครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA Classic ดอก 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อนรวยก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวช่วยให้ พอร์ตของท่านโตและประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกัน เรามาพูดถึงตัวของ TERRA Classic ด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ กำลังที่จะมีการพิจารณาคดี การล้มละลาย นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยตามมาตราที่ 11 ในเดือนกันยายนนี้ประมาณวันที่ 19 กันยานะครับ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้า นะครับ น่าจะมีการ เขาเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้นะครับ น่าจะเป็นการขึ้นของตัวของ LUNA 2.0 ด้วย นะครับ ก็มองเอาไว้ประมาณนี้ แล้วก็มี USTC อีกอันหนึ่งนะครับ เนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ USTC ก็จะมีการกล่าวเรื่องของการเผา น่าจะเอาขึ้นรอบใหญ่ๆนะครับ LUNA Classic ก็ขึ้นตามนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู วันที่ 1 ตุลาคมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบของ LUNA Classic จริงๆ ผมก็มองไว้อย่างนั้น เนื่องจาก Binance จะมีการเผา Tag to Gas นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเผาอีกประมาณแสนล้าน ตัวของ LUNA Classic ก็จะถูกเผานั่นเอง ต่อมานะครับก็จะมีวันที่ 18 กันยายนนะครับ หรือวันที่ 19 บ้านเรา นะครับ ทาง TERRA เนี่ยก็จะหยุดการอัปเกรด นะครับ ช่วงนี้ ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะครับ หรือวันศุกร์เนี่ย น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเนี่ยลงใหญ่ๆนะครับ ผมก็มองไว้อย่างนั้นเหมือนกัน นะ LUNA Classic มีการพุ่ง 17% น่าจะเป็นการพุ่งของราคาบิตคอยน์ในการทำกำไรเพียงเล็กน้อย นะก็ เขาวางเป้าเอาไว้นะครับว่ารอบนี้จะต้องเกินประมาณ 3.03 ตัว 3,000 ให้ได้ นะครับเป็นจุดที่ โดยทั่วไปเนี่ยเขาหวังเอาไว้นะครับว่ามันจะขึ้นไปให้ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวของ LUNA หรือ TERRA เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่า มันกำลังจะขึ้นเป็นรอบใหญ่แล้วอันนี้ผมดูจากกราฟวันนะครับผมพูดทุกคลิปนะในตอนนี้นะครับผมดูจากกราฟวัน คือใกล้มากๆแล้วจะขึ้นเป็นรอบใหญ่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปเท่าไหนไงนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะลงมาได้เก็บ ที่ประมาณ04ตัว ประมาณสัก 7,000 6,000 5,000 อีกสักรอบไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่ามันจะเข้ากระทิงแล้ว ฉะนั้นผมก็คิดว่า ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่าจะย่อยากนะครับอาจจะต้องไปเก็บกันอีกที หลังตลาดกระทิงอ่ะนะครับแล้ว สามารถคอมเมนต์มาได้นะคิดว่า จะได้เก็บราคาเดิมไหมนะ หรือเราจะรอที่ราคาเดิมนะครับรอหลังตลาดกระทิงเราค่อยไปเก็บ นะถ้าเกิดเชื่อทฤษฎี4 year cycle นะครับ4ปี1ครั้งนะครับต่อ bullish 1ครั้งเนาะ ก็ แล้วแต่ความเชื่อคนละกันนะครับส่วนตัวผม ก็ไม่อยากขัดศรัทธาใคร นะครับแล้วก็อยากให้ตลาดมันเริ่มไปได้แล้วแหละนะครับผมว่า มันก็น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วด้วย นะครับ ก็ส่วนตัว วันนี้คนเก็งกำไรนะครับหรือเก็งการลดอัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ 0.5 หรือ 0.25 basis point บางโพลก็บอก 0.75 นะครับ แต่สำหรับโพลของช่องเรา คือ 0.25 นะครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเฟดจะทำอะไรนะครับแต่ส่วนตัวผมผลที่จะออกมาเนี่ยมันคือการทำให้ดอลลาร์แข็งนะครับเพื่อจะทำให้ วาฬตัวใหญ่เนี่ยเขาได้เปรียบในตลาดกระทิงครั้งต่อไปนะครับที่กำลังจะมา ส่วนตัวผมมองแค่นี้เลยนะครับฉะนั้นผมจะมองแค่ 0.25 นะครับและ 0.25 จะมีผลต่อ LUNA Classic LUNA 2.0 และ ตัวของ USTC หรือไม่ผมตอบเลยนะครับว่าใช่ นะครับเพราะว่าการลด 0.25 เนี่ย คือเฟดเนี่ย จะพยายามลดให้น้อยที่สุด นะครับลดอัตราดอกเบี้ยให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อจะทำให้ดอลลาร์ได้เปรียบที่สุดผมจะมองตรงนี้มากกว่านะครับแล้วมันจะมีผลต่อ การ repeg นะครับมีผลต่อตัวของ LUNA นะครับเพราะว่า ตัวของ LUNA เนี่ยมัน การคุมนะครับเขาเรียกว่าคุมอัตราดอกเบี้ยการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเราก็คุมเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย มันก็จะทำให้เหรียญบางเหรียญเนี่ยไปได้ดีคล้ายๆกับปีที่แล้วนะครับที่เป็นเหรียญโซ นะครับที่ขึ้นมาถึง220ดอลตอนต้นปี นะครับก็ LUNA 2.0 ผมก็มองเป็น target แบบนั้นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดมีการ ทางเฟดเนี่ยยังมีการคุมอัตราดอกเบี้ยอยู่เนี่ย นะครับ ก็จะมีผลนะต่อราคาของ LUNA หรือ TERRA ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ขึ้นดี เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังเป็นรัฐบาลไบเดนอยู่เนาะ นะครับทำนั้นมาตรการในการคุมเรื่องของดอกเบี้ยจะมีอยู่ประมาณนี้ ขอให้เป็นรัฐบาลทรัมป์นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะมีการ ปล่อยนะครับเขาเรียกว่า ดอกเบี้ยนะครับหรือลดดอกเบี้ยแบบสูงๆเลย นะถ้าเกิดเป็นทรัมป์จริงๆนะครับก็คือแบบ ถ้าเกิดเป็นทรัมป์เนี่ยจะไม่ผมเชื่อว่า ถ้าแกจะเอาจริงนะอย่างที่แกพูดนะก็คือพยายามที่จะคุมเฟดแหละ นะครับบอกเฮ้ย ตอนนี้ขอลดนะครับต้องการที่จะ ปรับสมดุลทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ช่วยตลาดคริปโตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเนี้ยนะครับผมก็ยังจะเชื่อมากกว่า นะคือ มันมีการวิเคราะห์นะว่า อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย 0.25 นะครับแล้วก็จะมีทฤษฎีแถมขึ้นมาด้วยคือ จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยประมาณ3ครั้งในปีนี้นะครับหรือไม่ก็ คำนวณคร่าวๆคืออีกประมาณ3ครั้งนะครับก็จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยแบบ ไอเขาเรียกว่า control อะควบคุมนะครับพยายามที่จะล็อกเป้านะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการปลดล็อกอัตราดอกเบี้ยนะครับแบบถาวร นะอาจจะปี2ปีอะไรอย่างนี้นะผมก็จะมองอย่างนั้นนะครับคือ เฟดมาไม้เดิมเลยนะครับเหมือนปีที่แล้วอ่ะ บอกว่าจะลดแล้วนะเสร็จแล้วก็ลดตอนเดือนพฤษภา นะครับแล้วก็ช่วงนั้นดอลลาร์เนี่ย ระส่ำระสายเลยนะครับ ค่าไอ้ DXY Index นะครับก็ลงค่อนข้างเยอะ นะครับก็ดอลลาร์ก็ลงค่อนข้างเยอะคุมดอลลาร์ไม่ไหวนะครับเขาเลยต้องตึงอัตราดอกเบี้ยจนถึง เดือนกันยายนปีนี้นะครับถ้าเกิดจะมีการลดนะดังนั้นผมเชื่อเลยนะครับว่า ถ้าเป็นฝั่งของรัฐบาลไบเดน1ปี1ครั้ง นะครับ จะไม่มี3ครั้งแน่นอน อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ 0.25 หรือ 0.5 เพราะว่าถ้าเกิดเป็น 0.5 เนี่ย คือปล่อยเลยนะ ให้สินทรัพย์ขึ้น นะครับ ยิ่งเป็น 0.75 เนี่ยยิ่งพุ่งนะครับ แต่ 0.5 เอาตีความหมายประมาณนี้คือปล่อยเลยให้สินทรัพย์เสี่ยงพุ่ง นะครับ แต่ 0.25 เนี่ย น่าสนใจนะครับว่ามันจะเป็นการเล่น เขาเรียกว่าเทคบทบาท 2 บทบาทระหว่างดอลลาร์กับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็มองไว้ก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะ แต่ผมมองที่ 0.25 นะครับ แล้วราคาของ LUNA เนี่ยจะพุ่งปรี๊ด ปราดเลยนะครับ เพราะว่า วานคุมราคาอยู่นะครับ แล้วก็ 0.25 เนี่ยมันจะขึ้นได้ไม่กี่ตัวหรอก นะครับ คือมันอาจจะขึ้นหมดโดยภาพรวมของตลาด แต่ขึ้นจริงๆเนี่ย จะเป็นไปตามแบบของโซโลนานะครับ ที่เหมือนปีที่แล้วที่พุ่งเป็นพิเศษ ในช่วงนั้น XRP นะครับ ถูกเป็นตัวเลือกในการชำระเงินจาก SoFi นะครับ ในเกาหลีใต้ นะครับ ก็เป็น solution การชำระเงินด้วยคริปโตในอนาคตได้รวม XRP เข้ากับตัวเลือกการชำระเงิน นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถซื้อขายสินทรัพย์ ในโลกของเป็นความเป็นจริงได้ World Real Access นะครับ แล้วก็โดยใช้โทเค็น XRP Ledger ดั้งเดิมนะครับ ก็จะเอาระบบของ XRP Ledger เนี่ยมาใช้ นะครับ แล้วก็ วิธีการเลือกการชำระเงินเนี่ย ก็ใช้ต่อจาก XRP นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยว่าตัวของเกาหลีใต้เนี่ย เขาสนใจที่จะเอา XRP มาใช้นะครับ มีคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าซงนะครับ กล่าวว่าทีมงานของ SoFi เนี่ย เลือกที่จะสร้างบน XRP Ledger นะครับ แทนที่จะเป็น Ethereum หรือว่า Polygon หรือว่าอย่างอื่นแทนนะ หรือ BNB แทนนะครับ เนื่องจากเครือข่ายมีความสามารถในการปรับขนาดได้อย่างล้ำลึกนะครับ แต่ข้อเสียคือมันเป็น Centralized 100% นะครับ แต่ความสามารถในการปรับขนาดเครือข่ายเนี่ย นะครับ ปริมาณเนี่ย งานประมาณ 3,400 ต่อธุรกรรมต่อวินาทีหรือ TPS นั่นเองชำระเงินธุรกรรมได้ภายใน 3-5 วินะครับ เขาต้องการความรวดเร็วจริงๆ เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Decentralized เท่าไหร่นะครับ เขาไม่ต้องกังวลโจทย์นี้ขอให้มันเร็วรวดเร็วนะครับ แล้วก็ชำระเงินง่ายนะ จะออกมาเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยของ XRP เนี่ย น่าจะมีข่าวเดียวนะวันนี้นะครับ แล้วต่อด้วยข่าวของ เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ reference อันนี้ที่ผมหามานะครับ อันนี้คือ JP Morgan และ Goldman Sachs นะครับ ก็มองว่า 0.25 นะครับ basis point มีการปรับเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากตลาดคาดการณ์ว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยลง 50 จุดเนี่ย เนื่องจาก การเลือกตั้งเนี่ย ราคาของ Bitcoin จะร่วงลงนะครับ และมีการปรับตัวขึ้น นะครับ หลังจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยวันที่ 18 กันยายน อันนี้เขา ให้เครื่องหมายคำถามด้วยนะครับ ก็คือว่า 25 จุดเนี่ย ผมว่าโอเคนะครับ แต่5จุด50 จุดเนี่ย นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ยังมองในโจทย์ของ Bitcoin เนี่ยจะร่วงแล้วหรือปรับตัวลงนะครับ มากกว่า นะครับ หลังจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพราะว่า 50 จุดเนี่ยเขาบอกนะครับว่า มันจะขึ้นทันทีเลย อย่างที่ผมคาดการณ์นะครับ จะมีการปรับตัวขึ้นหลังจากการลดอัตราดอกเบี้ยในวันที่ 18 กันยายน แล้วเขาก็บอกว่าโจทย์การเลือกตั้งนะครับ เนื่องจากมีการเลือกตั้ง นะเขาก็ปล่อยให้สินทรัพย์เนี่ยราคาขึ้นไป แต่ส่วนตัวผม 0.25 นะครับ แล้วเขามีข้อมูลอะไรลึกๆเนี่ย เขาจะไปเก็งกำไรเหรียญตัวนั้น นะครับ เพราะว่าเขายัง มีมาตรการในการคุมอัตราดอกเบี้ยอยู่ นะครับ แบบ control นะครับ controller เลย หรือพยายามที่จะควบคุมแบบ พยายามที่จะควบคุมอยู่นั่นแหละ นะครับ พยายามที่จะแบบว่าให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ย เงินเฟ้อแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันอยู่ไปแบบเกณฑ์ที่เขาต้องการนะครับ ดังนั้นผมยังมองที่ 0.25 แต่ผมอาจจะมองผิดก็ได้นะ 0.5 แล้วไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ต้องมาดูด้วยกันนะว่า เป็นยังไง แต่ส่วนตัวผม 0.25 แล้วไปเลยนะครับ คือลงไปเลย เพราะว่าในช่วงเมื่อคืนกับตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวตอนกลางคืนสักประมาณสัก6โมงทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มเนี่ย ผมว่าสินทรัพย์จะมีการปรับตัวขึ้นแรง นะครับ เพราะว่าคนก็คิดว่า 0.5 แน่นอน นะครับ แล้วพอประกาศมาหล่นตุ้มเลยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นมากกว่า เพราะไม่งั้นเนี่ย ไอ้ช่วงก่อนที่จะมี FOMC เนี่ย สินทรัพย์มันจะต้องปรับตัวลงนะครับ ผมคิดว่ามันจะสวนทางแบบนั้นก็คือทำให้คนคิดอะว่า มันต้องมาแบบนี้แน่นอนนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องคิดว่า 1 2 3 4 จะรองรับอะไรบ้าง จะมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์เนี่ยต่อสถานการณ์ ของเงินของคนข้างบนเนี่ย นะครับ ของวาฬข้างบนเนี่ย มันมีแนวโน้มออกมาเป็นยังไงนะครับเพื่อจะได้ผลที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับฉะนั้น เรื่องกำไรหรือผลตอบแทนแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินเนี่ย นะเราก็ต้องดูแต่ละโจทย์แต่ละสถานการณ์ผมก็คิดว่า 0.25 อ่ะนะครับมาข่าวสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าสงครามโดยเฉพาะฉนวนกาซานะครับอิสราเอลกับ กาซาหรืออิสราเอลกับอิหร่าน นะครับก็ จะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ นะครับจะส่งผลต่อ ราคาการพุ่งขึ้นของราคาบิตคอยน์หรือไม่ผมว่าไม่นะครับแต่ขึ้น นะครับหมายถึงว่าไม่แต่ว่าราคาเนี่ยกลับมาขึ้นอีกรอบหนึ่ง นะครับ มันมีเลือกตั้งด้วยเนาะ นะครับแล้วก็มีเรื่องของสงคราม นะเพราะว่าสงครามในช่วง สุดสัปดาห์นี้เมื่อประมาณวันอาทิตย์นะครับสงครามไม่ว่าจะเป็นทางรัสเซียยูเครนแล้วก็ที่ฉนวนกาซาเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาบิตคอยน์เนี่ย ไม่สามารถที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับแล้วลงก็ลงแบบน่าเกลียดด้วย นะครับไม่ได้ลงจริง เป็นแค่การปรับราคาลงเพื่อจะ ทำการเก็งกำไรใน pattern ต่อไปนะครับ ดังนั้น อิสราเอลกับฉนวนกาซาเนี่ย สงครามเนี่ย ส่วนใหญ่นะที่ผมดูนะครับจะหนักๆเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมนะครับตุลาคมนี้หนักแน่นอน ปีที่แล้วเดือนตุลาโคตรหนักเลยกันยาโคตรหนักเลยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดแล้วแล้วอีกช่วงหนึ่งคือธันวา ช่วงที่จะมี การเข้าเทศกาลคริสต์มาสในช่วงนั้นนะครับเขาก็ต้องพยายามทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันแข็ง ก็ต้องไปทำกันสงครามกันตอนนั้นแหละนะครับก่อนที่จะเข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ข่าวก็จะหยุดไป นะครับ หลังวันที่15อะไรอย่างเงี้ยข่าวก็จะเริ่มหยุด เนาะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะตั้งแต่รัฐบาลไบเดนเนี่ย นะครับจะใช้วิธีนี้ตลอดเลยนะครับจนคนเริ่มอ่านออกแล้วมั้งนะครับ คนแบบอ่านออกแล้วก็เบื่อแล้วด้วยนะครับเพราะว่า มันดูทรงเป็นแบบเอาสินทรัพย์มาเล่นแบบเป็นการเมืองเกินไปนะครับแทนที่จะพัฒนาสินทรัพย์เนี่ยนะครับหรือพัฒนาโปรเจกต์ productivity นะครับให้อเมริกาเป็นมหาอำนาจโลกก็ไม่ได้ทำ นะครับคือคุณจะทำสงครามก็ได้นะแต่คุณต้องถ่วงนะครับว่า ช่วงไหนเนี่ย ควรจะให้สินทรัพย์ขึ้นสินทรัพย์ตัวไหนขึ้นนะครับเอาดอลลาร์ขึ้นตอนไหนเอาสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงขึ้นตรงไหนนะครับตอนนี้ ตั้งแต่มีไบเดนมาโคตรเละนะครับสินทรัพย์เนี่ยโคตรเละแล้วก็ทิศทางก็เดายาก เหมือนกับพยายามที่ ให้รายใหญ่เล่นอย่างเดียวเลยนะครับ คนที่เป็นฝั่งของคริปโตก็เบื่อนะครับ คิดว่าถ้าจะเลือกเนี่ย เลือกฝั่งของกามาลาแฮร์ริสเนี่ย เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะ น้อยกว่านะครับ ถ้าเกิดพูดกับในสื่อทั่วไปนะ สื่อทั่วไปอาจจะชอบกามาลาแฮร์ริสนะครับ แต่ฝั่งของคริปโตส่วนใหญ่ นะครับ ถ้าถามคนเล่นจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นทรัมป์นะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ Mission Amazing Rich New Moon Coin นะครับ กลุ่ม Luna XRP แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง แล้วสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ